โลกไต้ำ้าอ่ะบอกไส้กินก็วอ้วก ครับผมสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีชาวเอ็กซ์เซเดชชันแนลด้วยแล้วกันนะครับโอ้ต้องบอกก่อนว่าเป็นคลิปอะไรที่อึดอัดมากนะครับนานๆจะได้มาเปิดคลิปแบบนี้นะครับหลังจากที่ไม่ได้เปิดคลิปแบบนี้มาหลายคลิปมากๆทุกคนวันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับผมต้องบอกก่อนว่าเพิ่งกลับมาจากไลฟ์สดขายของกันนะครับก็กำลังกินดกกันขณะที่ผมกําลังกินนะครับมี ผมเอาน้ำนะครับทุกคนัจังหวะความอร่อยแบบนี้มันต้องมีแหวนเด็ดๆแกงไอบีทุกคนแผนที่ผมคิดไว้ก็คือผมไปดูในติ๊กต็อกมามันเป็นกแกงของต่างประเทศนะครับผมก็เลยจะเอาแกงไอบีแบบนี้อนะุปรกรณ์มีไม่เยอะนะครับมีน้ำปรลมนะครับผมสไปซ์นะครับผมจะนําซอสซีอิ๊วขาวนะครับใส่ลงไปในน้ำสไปซ์นะฮะให้มันเป็นสีเดียวกับน้ำโข้กทุกคนแล้วผมจะเอาไปให้บีหลังจากนั้นมันยังสั่งแต่ไม่พอ อยา่ามาคอยดูดีกว่าว่าผมจะทำอะไรบ้างนะฮะไม่พูดเยอะดูกันโอเคฝากด like กดไลค์กดซับสไครต์ด้วยกันนะครับทุกคนไปโอเคครับทุกคนนะฮะไปหามาแล้วซอสซีอุขาวที่บ้านผมไม่มีนะครับ <c oughs> มีแต่โชวยุนะครับน,น่าจะได้เป็นเค็มเหมือนกันแหละทุกคนแรก <c oughs> ต้งตองเคโเคบให้มาเหลือได้ปวดอ่อนะฮะที่เราไม่ใช้นะครับ ความซาเข้าไปอยู่นะฮะทุกคนผมว่ามันน่าจะเยอะเกินไปต้องเอกลับมานี้เป็นอะไรที่เหมาะเจาะมากเลยนะครับเอกลับมานี้ะมันจะมีความซาโลกไต้ดํา่ะบอกเลยคลิปนี้ของสีมันยังไม่ค่อยใกล้เคียงเท่าไหร่นะเดีใส่สีน้ดำด้วล่ะ ใครกินก็อ้วกอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะขยันนะคนกินมีอ้วกอบกเลยทีเนี้ยอุ้ยเหมือนว่าเอาเรื่องเด้อเหมือนเหมือนเละนี่แหมดูความคล้ายมันอาจจะแบบต่างนิดนึงไม่เป็นไรเดี๋ยวแผนแรกผ่ามคล้ายคลึงกันเย็นมันนะเดี๋ยวเรามาเตรียมแผนสองดีกว่านะทุกคนแผนสองนะครับอันนี้ก็เราก็จะลอกโลโก้ออกนะครับใช้ หนังยางที่เตรียมไว้นะครับรัดแบบนี้รนะัดจนกว่ามันจะแบบ ปวดมันไม่เหมือนเดิมนะผิดเพิ่มก็เลยมันก็เลยหยอ่อนเป็นสเกตแต่ผมว่าไม่สังเกตรหรอกจกังหวะนั้นนะ่ะมันก็ต้องหาหน้ำก่อ็เลยมาเจออะไรเค็มๆนะทุกคนโอเคมาติการเพื่อซ้อนแก้มทุกคนแต่ไปเริ่มแข่งกันเลยดียกว่าครับไป แซ่บอยู่คนเดียวเลยนะนี่จะแม่จาม๋จาคืออะไรอะ่ะพี่กำลังกินแล้วหนูชอบใช้พี่ว่ะมีหลักเนี่ยเย็นๆได้แล้วกินคนเดียว,วครับ ใช่ไหมหรือกระโดกเอาเดี๋ยวแต่ชอบมันเป็นแค่ไหนวะขึ้นดิหลังนะมันแบบนาประหลาดใหม่ไม่ไม่น่าดึงาเหมือเออมีคำถามมาถามว่าเกี่ยวกับอาหารอีสา์นี่แหละไม่สัตว์อะไรไม่ชอบอาหารอีสาร อไไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไก่ไม่ใช่ลอยังสัตว์ที่ไม่ชอบอาหารอีสา่นยีราฟยีราบฟตลกแดงหือยูไม่ได้กินขอนนี้ตลกแดงแล้วเนก็ตลกตลกแล้วไงก็คราวนี้ก็จะแดงแหละตลกแดง ตลกไห<ป>มโน้อ,อะไรโอ้น้ตบชอบทำกระจายเ <c oughs> สโน้ตเองน,น้ำมาลงเพดน้ำเปล่าลเร็วน้ำเปล่าไหนเร็วๆนน้ำมันไม่เยน็นมันเค็มหนูกินอะไรไปนเนี่ยเอาให้กูกินอ่ะโ <c oughs> น้ตเล่นไม่รู้เรื่องอีกแล้วเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาน้ำมาให้ <c oughs> ไปมาแล้วจ้านี่สไปเย,ยี่ยมเปลี่ยนเป็นสไปแล้วกัน าายังไม่อะไได้แดกเลยเเฟื่อนหมดแล้ว,ว,วชุส้มตำเต็มสะไบเลยส้ตมตำเต็มสะไบเลยเช้บตามสะไบทุกคนชอบใช่พีอ่อะเวลาพี่กินแบบพี่ไม่ชอบให้ใครมาจา่ายพี่มันกินไม่กินแล,แ,ลแล้วกินต้นเหนียวกูเพ็ดน้ำก็ไม่ได้กินมึงให้กูกินหน่อยเชียรไม่รู้ข <c oughs> องก็ไม่ได้แดกสไะไบโอาของใส่ส้มตำมึงทำทำไมเน<ะ>ีย่ยทำทำไมใจเย็นๆนะอุ้ย พี่ทำคลิปแก้งหรอยี่โน่จะมาทำไรไรสาระได้ปะนี่ยหรอคนแรกแม่โอ้ไปไหนมาให้กูอยู่อย่างนี้เนี่ยโอ้ยแม่เฮ้ยสุดยอดน่าใจวะนะฮะใครที่รอให้ผมเอาคืนบีนะครับนี้ต้องบอกก่อนว่าแก้งแผ่นซ้อนแผ่นนะครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดซับสไครต์กดติดตามให้ช่องแฮกเซตด้วยแล้วกันนะฮะก็วันนี้คลิปจบ้นะโคกโชยุบวกซีอิ๊วดำสไปซ์หอังยางตั้งชื่อคอนเทนต์นี้ว่าอะไรดีวะนึกไม่ออกจริงแต่บอกว่าสะใจมากนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับเช็ดด้วยทำก็เช็ดเลย,เลยอะไรต้องกินกันแหละ <laughs>